สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเที่ยวกันนะครับ ในวันหยุดสงกรานต์สนุกทุกปี
โอ้ยมันที่ไหนเนี่ยที่ไหนโอ้สุดยอดเลย
เรามาปาร์ตี้เฮฮากัน แล้วเราก็เจอตัวอะไรไม่รู้ตัวเบลอเลย
นี่ เฮ้ย ไหนอะ เฮ้ยมันตัวเฮ้ยเราไปดูมันเลย
นี่เดี๋ยวพ่อซูมกล้องเข้าไป
เฮ้ยมันตัวอะไรพี่
นี่มันกบชัด
เฮ้ยมันจ้องหน้าเราด้วย
ๆตัวเบลออะ
โอ้ ดูใหม่ดูใหม่
สองตัวอีกตัวนึงมันหลบซ่อนอยู่
นี่มันตัวอะไรอ่ะ ไหนไหนไหนชี้สิ
นี่
เฮ้ย
ตา
ไหนไหนตรงไหน
ตรงนี้ครับ
ดูชัดๆอีกทีสิว่ามัน มีตัวอะไร
มันคือกบนั่นเอง
เอา นี่มัน กบเลี้ยงหรือว่ากบเคโล
กบธรรมชาติหรือเปล่า
เออมันมองหน้าเรา
เดี๋ยวผม
เพราะว่ามันหิวข้าวแน่นอน
ไปทำความสนุกกันนั่นก่อนนะว่าเขาเลี้ยงอะไรบ้างเนี่ย
ดูตัวนะครับโอ้โหมองแมวมองมา
โอเค
เพราะว่ามันต้องอยากกินมันต้องเคยกินอะไรแน่ๆพี่ เอา